สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีข่าวดีนะครับสำนักงานกพ.เขาเปิดรับสมัครสอบ การวัดความรู้ความสามารถทั่วไป หรือภาคกรอบทั่วไปประจำปี 2564 แล้วนะครับ สำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ วันนี้เนี่ยสำนักงานกพ.เขาได้ ประกาศรับสมัครสอบเพื่อวัดความรู้ความสามารถทั่วไปประจำปี 2564 นะครับ โดยคุณวุฒิการศึกษาที่เปิดรับสมัครสอบนะครับ ก็คือผู้ที่สำเร็จการศึกษา หรือผู้ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในปี 2564 ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค อนุปริญญา หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส นะครับระดับปริญญาตรี ระดับปริญญาโท โดยเขาจะมีการรับสมัครตั้งแต่ 3-24 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ โดยผู้ประสงค์จะสมัครสอบเนี่ยนะครับ ท่านสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ 3-24 กุมภาพันธ์ 64 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ job2.ocsc.go.th ที่หัวข้อการสอบเพื่อวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ประจำปี 2564 หัวข้อย่อยสมัครสอบนะครับ ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังรออยู่นะครับ ว่าเขาจะมีการเปิดสอบภาคกรอบทั่วไปเมื่อไหร่นะครับ วันนี้นะครับเขาเปิดรับสมัครแล้วระหว่างวันที่ 3 ถึง 24 กุมภาพันธ์ที่เว็บไซต์ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ